นี่ดูวิธีทำเก้าอี้ ด้วยต้นอ้อสมัยก่อนค่ะ อันนี้คือเก้าอี้ที่สำเร็จรูปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังทำค่ะ ทำจากต้นหญ้าค่ะ Meneer, hoe lang doen zij klaar? Ja, hoeveel dagen?
Zeven uur.
ออก
Ja.
ประมาณเจ็ดวันถึงจะเสร็จค่ะ ก็ต้องนั่งสานประมาณเจ็ดวัน แล้วจะได้เก้าอี้แบบนี้หนึ่งตัวค่ะ
Daarop. Staat het daarop?
Ja.
Ah, ja, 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 ja.
ไป YouTube.